สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Mega Monster นะครับหรือ Pocket Incoming นั่นเองนะสวัสดีครับจะพามาอัปเดต Pokemon กันดีกว่านะครับอัพ Pokemon ให้มันเก่งขึ้นแล้วกันนะครับตอนนี้พลังโคตรน้อยเลยนะฮะก็โอเคอย่าเป็นไงตามได้ในคลิปนี้นะครับก็ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กันตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ขอฝากช่องรองช่องใหม่ Plern Zone Gaming นะแล้วก็ Plern Zone ยูไนเต็ดด้วยกันนะครับก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันด้วยแล้วกันนะฮะโอเคเปิดมานะครับเรามาเริ่มกันที่รับของรางวัลกันก่อนนะก็รับกันไปรัวๆเลยนะครับผมที่ซองจดหมายนะแล้วก็มาสุ่มนะครับกาชาฟรีกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกาชา Pokemon นะฮะแล้วก็กาชาตัว chip card นะครับชิป Pokemon นะ แล้วก็ trinket นะครับการ์ด draw นะครับเอาไว้อัปเกรดพลังนั่นเองนะครับผมนี่อัปเกรดพวกประดับอุปกรณ์สวมใส่เนาะ โอเครับพลังกายกันด้วยนะ อันนี้เป็นภารกิจแต่ละวันที่ต้องทำนะฮะแล้วก็กิจกรรมพวก pass ต่างๆนะครับมากดรับรางวัลได้เลยนะการ login ครั้งแรกก็รับรางวัลได้เลยนะครับ แล้วก็เราทำภารกิจต่างๆไปเดี๋ยวเรามา อัพ Adventure Pass กันอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับอื่นๆก็ไม่น่ามีอะไรนะอ่ะนี่รับของเลยนะครับ อ่ะรับฟรีไปนะครับตรงนี้นะครับได้ทั้งทองได้ทั้งเพชรนะ อ่ะรับฟรีไปเลยนะครับโอ้ยได้ shard ด้วยนะครับเป็น common shard นะครับผม อ่ะโอเคแล้วก็ Resource Recovery นะครับนี่ใช้เพชรหรือซื้อฟรีก็ได้นะครับซื้อฟรีได้ครึ่งเดียวนะ อย่างนี้พี่เนี่ยผมจัดหนึ่งร้อยสามสิบเพชรไปเลยดีกว่านะจัดไปนะครับอ่ะเวลห้าสิบห้าแล้วนะครับเออ โอเคที่เหลือก็รับรางวัลกันไปนะ อ่ะนี่ก็เป็นในส่วนของการรับรางวัลช่วงแรกนะครับทำอย่างนี้ทุกวันไปก่อนนะครับมันมีแจกเยอะมากนะฮะ ภาคนี้ได้ทองกับเพชรได้ง่ายมากนะครับผม โอเคครับต่อมานะครับเดี๋ยวมาทำการเล่นตัวนี้ก่อน daily นะ ลง dungeon รายวันนะครับก็อยากให้ลงทุกวันนะครับมันจะลงได้ dungeon ละสองอันนะครับสองครั้งนะ ก็ไหนกวาดล้างได้ก็กวาดล้างนะอันไหนที่ยังไม่เคยกวาดล้างก็สู้ธรรมดาไปก่อนนะ สู้เพื่อปลดล็อกต่างๆอย่างเงี้ยเลเวลผมเพิ่งขึ้นมานะครับผมไม่สามารถกวาดล้างระดับสูงได้นะต้องมาเล่นก่อนรอบนึง สามารถกดข้ามได้เลยนะถ้าเกิดว่าเราไม่อยากที่จะดูการต่อสู้โอเคยังไม่ผ่านนะรอบนี้นะครับต้องให้มันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันถึงจะกดกวาดล้างได้ครั้งถัดไปนั่นเองนะ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูว่าครั้งนี้มันจะยอมร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า น่าจะยอมหรอมั้งเพราะว่าเรากิน damage ไป เรียบร้อยครับ อ่ะโอเคยังไม่ร้อยนะโอเคประมาณนี้นะครับได้วันละสองครั้งต่อมาเป็น dungeon อี เอ็กซ์ พี นะอ่าสามารถกวาดล้างได้แล้วนะครับไม่ต้องเล่นนะเสียเวลาด้วยนะฮะสามารถกวาดล้างได้เลยนะเกมนี้มันจะไวหน่อยนะ ทำอะไรก็จะกวาดล้างข้ามได้เยอะนะครับมันไม่ต้องลงเล่นเยอะนะมันมีหมวดการลงแข่งขันเยอะการเล่นเยอะนะครับทำให้มันจะต้องหาอ่าวิธีทำให้มันเร็วขึ้นก็คือการกวาดล้างนั่นเอง โอเคนะครับ สุดท้ายก็เป็น Dungeon Shard นะครับ เอ้ยไม่ใช่ Dungeon Shard ขอไปเป็นอ่า Dispatch นะครับ อันนี้ก็มารับรางวัลก่อนนะ อันนี้จะเป็นการส่งไปผจญภัยนะครับ เพื่อรับของอัปเกรด เครื่องประดับอุปกรณ์สวมใส่ของตัว Pokemon เองนะครับผม อ่า นี่เราเคยรีวิวกันแล้วนะ ผมรีวิวไปหมดทุกอันแล้วนะ ในส่วนของอ่าอัตราการเพิ่มพลัง หัวข้อในการเพิ่มพลังนะครับ กดเข้าไปที่ Pokemon เนี่ยผมไล่เรียงทุกอันแล้วนะ คิดว่าทุกคนน่าจะไปอัพกันได้นะครับสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาเล่นครั้งแรกนะ ใครที่มีเขาเรียกว่านะ ใครที่มีประสบการณ์จาก Pocket Incoming ก็มาแนะนำกันได้นะ เออ ใครแบบเทพๆเนี่ยแนะนำผมได้หมดนะ เต็มที่ได้เลยนะ เพราะว่า อ่าตัวละครผมไม่ได้เก่งเลยสังเกตไหม ผมจะพยายามทำคลิปในส่วนของอธิบายแนะนำผู้เล่นหน้าใหม่ซะส่วนใหญ่นะ ไม่ได้ทำ Pokemon โชว์นะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าไอเทมของผมเนี่ยมันมีเยอะนะครับ ก็จะมาระเบิดคลังแล้วก็ทำการอัปเกรด Pokemon กันหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าพลังน้อยมากเลย เจ็ดหมื่น กว่า โคตรน้อยนะ พูดถึงไม่ได้เยอะเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวส่งไปก่อนนะครับ ก็ส่งได้ทั้งหมด สี่ ด่านนะ สี่ ด่านเลยนะครับ ส่งให้ครบ อ่ะ โอเค ถ้าเราอยากจะให้มันจบทันทีโดยที่ไม่ต้องรอเราก็ใช้เพชรนะ อันนี้เดี๋ยวกวาดล้างเป็น Adventure Road แล้วกัน กวาดล้างไป ด่าน สามสิบหก รับของไปเลยเรียบร้อย โอเค เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ ลง arena หน่อยนึงนะครับ ลง arena ได้วันละห้าครั้งนะ เออ ลง arena ถามว่าได้อะไรนะครับ มันจะได้แต้มนะครับ ที่เอาไว้อัพพรสวรรค์นะครับผม ไอ้แต้มพรสวรรค์ผมเคยอธิบายไปแล้วนะ ก็ลงซะนะครับ มันได้ทั้งลำดับเพชร แต้มพรสวรรค์ได้หลายอย่างนะครับ เนี่ยศัตรูเลเวลแค่ สิบสอง เอง เราสู้สบายอยู่แล้วนะครับ คือผมไม่ค่อยได้มาลง arena เท่าไหร่นะ แต่ว่าจะพยายามมาลงแล้วกันนะครับ ทุกครั้งที่เราสู้ชนะเราจะเปิดการ์ดได้นะ แล้วเราก็จะรับของรางวัลอีกต่อหนึ่งนั่นเองนะฮะ โอเค ประมาณนี้ลำดับขึ้นมาแล้วนะครับ อยู่ที่ สองห้าแปดเจ็ด นะฮะ ก็ถือว่ายังเยอะอยู่นะ ยังไม่ได้ติด top ร้อยเลยนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ อันนี้บอกตรงๆเลยแทบไม่ได้เล่นเลยนะ อันนี้ถ้าเกิดรอห้านาทีเราจะไม่เสียเพชรนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเล่นเลยนะครับ ใจร้อนนะครับ ก็ต้องเสียสิบเพชรนะครับ ในการอ่าข้ามเล่นไปเลยนะครับ มันจะได้ไวขึ้นนะ เสียสละเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเราได้ก็รอไปเลยนะครับผม ก็พยายามดูอันดับดูพลังดีๆนะ อ่ะ โอเค <laughs> ก็มีคำว่าเย็นลงเลยนะ อ่ะ รับรางวัลก่อนนะครับ ทุกครั้งที่เราข้ามผ่านลำดับที่ดีกว่าเรานะครับ เราจะรับของรางวัลตรงนี้ได้อีกนะ แต้มพวกนี้มันเอาไปทำอะไรนะครับ เป็นแต้ม arena เนี่ย เอาไปซื้อของที่ร้านค้าได้นะ ส่วนใหญ่ผมก็จะไปซื้อพวกฉาดพวกอะไรแหละนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองสู้ดูนะครับ มันสู้ไม่ยากหรอกนะครับ มันสู้ง่ายอยู่แล้วนะครับ เนี่ยดูดิ ศัตรูเลเวลสิบสี่อ่ะนะครับ ตบไม่กี่ทีก็ตายแล้ว คือผมไม่ค่อยได้ลงไง คือเล่นมายันเลเวลห้าสิบ ไม่ได้เล่นเลยเลยลงในหน้านะครับ คือทำคลิปสอนผู้เล่นหน้าใหม่ อธิบายผู้เล่นหน้าใหม่อย่างเดียว จน ไอ ดี มันไม่ได้เล่นเลยนะ ก็เลยมาตระหนักถึง เฮ้ย โห มันถึงเวลาแล้วมันต้องอัพพลังอะไรกันบ้างเหอะนะครับผม นะ เพราะว่าเออผมเองก็ทำ Pokemon หลายเกมเลย สามสี่ เกม ก็ตอนนี้ก็จะแบ่งเวลาเล่นให้ดีนะครับ จะทำแบบว่าให้มันดีไปทุกเกมเลยนะฮะ มา จะมีโปเกซาก้าแหละที่ผมทำลงทุกวันนะ นั่นจะเป็นเกมหลักของ Pokemon นะครับ ก็จะมี Mega Monster เนี่ยจะทำวันเว้นวันนะ นะครับ แล้วก็ Monsterยิม Championship ด้วยก็วันเว้นวันนะ แล้วก็ช่วงนี้ก็กลับมาทำ Pokemon Unite อีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ก็จะมีแผนที่มีแผนนะครับที่จะทำเกม Pokemon นะครับ เอ็กซ์ วาย ด้วยนะครับ เป็น Nintendo ทรี ดี เอส นะครับผมก็เป็น Pokemon เนื้อเรื่องนะ ก็ชนะโหวตไปนะครับ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอกฉันท์เลย เดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้เลยนะครับ ผมกำลังเตรียม Emulator เตรียมตัวเกมอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะทำลักษณะแบบ Nuzlocke หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวอธิบายกันทีนึง Nuzlocke คืออะไรนะ ถ้าเกิดใครติดตามคนเล่น Pokemon มาเนี่ยจะรู้นะครับ ระบบ Nuzlocke คืออะไรนะ อ่ะเราค่อยมาพูดกันตอนเล่น Pokemon เอ็กซ์ วาย แล้วกันนะ โอเค เรากลับมาที่ Mega Monster กันต่อนะครับ ลำดับผมขึ้นมาแล้วนะ โอเค เล่นครบแล้วนะ ห้าครั้งนะครับผม ง่ายไหม ลำดับอยู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เก้าร้อย โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงในการอัพพลังกันหน่อยนึงนะครับ หลังจากที่เราเล่นกิจวัตรประจำวันกันที่เรียบร้อยนะ ประมาณนี้แหละนะครับ ผมเล่นก็จะไม่ได้เยอะประมาณ อ่ะ โอเคครับ มาแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับ พลังอยู่ที่ เจ็ดหมื่น โอ้โห โคตรน้อยเลย เห็นพลังแล้วอนาถตัวเองจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มอัพพลังกันเลยนะครับ ก็อัพเท่าที่ทำได้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะอัพแบบว่าอัพทุกอย่างที่อัพได้แล้วกันนะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ แต่ว่าอยากจะให้มันจบภายในคลิปเดียวนะครับ จะได้เล่นต่อกันแบบง่ายๆหน่อยนะ อ่ะ เริ่มกันที่ Pokemon ตัวหลักผมเป็นอัสซัมนะครับ ตัวนี้นะครับ อัพไปได้อัพไปเลยนะฮะ เบื้องต้นเนี่ยนะครับ เลเวลอัพได้อัพไปเลยนะ อัพให้สุดเท่ากับเลเวลของตัวละครเนาะ แล้วก็พวกค่ามิตรภาพเนี่ยนะครับ อัพไปเลย friendship นะฮะ อัพเข้าไป เนี่ยเรากดเข้ามาตรงคำว่ามิตรนะครับ มันจะมีรูปหัวใจนะ สังเกตเลยอะไรที่มันมีวงกลมแดงๆอ่ะนะครับ ให้กดอัพไปเลยนะ มันเป็นเรามีไอเทมแต่เรายังไม่ได้กดอัพนะ มันเตือนให้เราอัพเกรดนั่นเองนะ อัพไปเลยนะครับ เลเวลตันถึงห้าร้อยเลยนะครับ มิตรภาพเมื่อกี้ ส่วนอุปกรณ์ถืออาวุธต่างๆเนี่ย อัพไปเลยนะฮะ อันไหน enchant ได้ enchant เข้าไปนะ enchant ก็หมายถึงนะครับ เพิ่มเลเวลของอุปกรณ์เนาะ ส่วนอัปเกรดข้ามขีดจำกัดก็คือการตีบวกอาวุธนั่นเองนะฮะ จะต้องมีอุปกรณ์ซ้ำกันเยอะๆนะ ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นอาวุธระดับสูงสีม่วงสีทองเนี่ยมันจะมีน้อยชิ้นนะครับ มันก็จะทำการข้ามขีดจำกัดไม่ค่อยได้ ส่วนใหญ่จะได้เป็นการเพิ่มเลเวลเฉยๆนะครับ ให้ stat นะครับ stat โดยรวมมันสูงขึ้นนะฮะ โอเค ไล่อัพไปเลยอันไหนที่มัน อ่ะผมก็จะไล่อัพอันดับแรกเลยผมจะไล่อัพเลเวลก่อนนะ เลเวลนะครับ แล้วก็ทักษะนะครับ ก็คือการบวกท่าโจมตีมัน แล้วก็พวกอัพมิตรภาพนะครับ อัพ แล้วก็อัพอุปกรณ์ถือนะครับ พวกไอเทมต่างๆเป็น enchant ก่อนนะ เอาพวกนี้ก่อนนะครับผม ก็นะครับ แนะนำนะฮะ ให้ทำหกตัวหลักก่อนนะ ของที่เราได้มาเนี่ย เราอย่าเพิ่งไปทำตัวอื่นนะครับ ทำพยายามทำเรียงลำดับก่อน หนึ่ง สอง สาม นะครับ ถ้ามีไม่ถึงหกตัวก็ทำ หนึ่ง สอง สาม ก่อน ถ้ามีไม่ถึง หนึ่ง สอง สาม ทำตัวแรกก่อนนะครับ พยายามให้มันมีตัวเก่งไว้ตัวหนึ่งก่อนนะ เออ ไว้แบกทีมนะครับ ก็ Pokemon แนะนำก็เคยทำคลิปแนะนำไปแล้วนะ มีประมาณสิบกว่าตัวนะที่ผู้เล่นหน้าใหม่ควรจะสุ่มกาชาหรือเลือกมานะครับ ระดับ S เนี่ยนะฮะ ใช้ได้ยาวๆนะครับผม อ่ะ เดี๋ยววันนี้ผมจะเปลี่ยนร่างนะครับ เคซี่เป็นฟูดินกันหน่อยนึง เพราะว่า อ่า ฟูดินเนี่ยจะเป็น Pokemon นะครับ สาย control นะครับผม เออ เป็นหนึ่ง หนึ่งโนหนึ่งนะครับ ตัวสาย control เลยนะครับ สำหรับเกม Pokemon อ่า Mega Monster ตรงนี้นะ แต่ละสายผมเคยแนะนำไปแล้วนะครับ นะครับ ถ้าเป็นสายแท้งเนี่ยก็จะเป็นพวกบอสโกโรรานะฮะ บันกิรัสเนี่ยได้ทั้งแท้งทั้งบูเลยนะครับ สายบูนะครับ แรงๆเลยก็จะเป็นสไตล์นะครับ ฮัตซัมอะไรประมาณนี้นะครับ สาย sup ก็จะมีตัวที่มันเป็นตัวเห็ดดอกไม้เนาะ อันนี้ อ่า เรียบร้อยครับ เป็นยูนเกเลอร์แล้ว ผมจะไม่พูดถึง S บวกเลยนะ เพราะว่าเราสายฟรีนะ ไม่มีปัญญาหา S บวกอยู่แล้วนะครับ หายากนะครับ ไปประมูลแข่งสุ่มเพชรสู้เขาก็ไม่ติดอันดับนะ ไม่พอนะ กิจกรรมผ่านเพชรผ่านเงินมากๆอันนั้นนะครับ อ่ะ ของไม่พอก็กดกวาดล้างนะ เราเกมนี้มันง่ายนะครับ เราไม่ต้องไปลงเล่นเอง เพียงเราผ่าน dungeon ครั้งแรกมาระดับสูงนะครับ เราก็สามารถกวาดล้างได้หมด มันกวาดล้างได้หนึ่งครั้ง กวาดล้างแบบหนึ่งครั้ง กวาดล้างแบบห้าครั้งสิบครั้ง ห้าสิบครั้งก็ได้นะ คือมันสามารถกวาดล้างได้ครั้งละเยอะนะ ซึ่งเราสามารถกด drop down เลือกได้เลยนะครับ แล้วแต่สะดวกเลย เรามีพลังกายเยอะ เราก็กวาดล้างครั้งเยอะก็ได้ อย่างนี้พลังกายผมโฮนไว้อะ สองพัน กว่า ไม่ได้เล่นเลยนะ เออ เอาละครับ เปลี่ยนร่างเป็นฟูดินกันดีกว่านะฮะ นี่ครับ สุดยอด Pokemon control นะครับ สายควบคุมนั่นเองนะฮะ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอระบบ Mega ปลดล็อกก่อนนะ ก็เดี๋ยวค่อยมาทำพวกร่าง Mega กันอีกทีนึงนะครับ ยังไม่รู้เลยว่าจะทำตัวไหนนะครับ Pokemon ก็มีไม่เยอะนะ อ่ะ โอเค นี่ครับ พลังโคตรน้อยเลย หกพันสองร้อย เองนะฮะ ก็อย่าปั้นกันต่อไปแล้วกันนะ นี่ครับ อ่ะ อย่าไล่อัพกันไปก่อนเนาะ อ่ะ อัพประดับกันบ้างนะครับ ประดับเนี่ยนะครับ เฮ้ย ทำไมฮัตซัมถึงเป็นประดับเลเวลกากอะเกิดอะไรขึ้นวะนะครับ ไปโดนอะไรมาแน่ๆเลยนะฮะ ก็ประดับก็พยายามอัพให้ถึงระดับ อ่า พื้นเขียวก่อนก็ได้นะ ก็ใช้ trinket เนี่ยในการ breakdown ปลดล็อกนะครับ มันจะเปลี่ยนสีได้นะครับ ก็อัพไปก่อนนะครับ ถ้าอัพทั่วๆไปเนี่ยมันใช้แค่ทองนะครับ แต่พอมันจะข้ามขีดจำกัดนะครับ ตามขั้นเนี่ยทุกๆเลเวลห้าเนี่ย มันจะให้เราใช้ trinket หนึ่ง หนึ่งชิ้นนะครับ ในการอัปเกรดนะ โอเค ตอนนี้ก็มาถึงเป็น blue แล้วนะฮะ อ่า เป็นสีฟ้าแล้วข้างหลังนะครับ เป็น rare นะ ระบบ rare ถ้าเกิดจะทำ rare บวกหนึ่งก็ต้องตีไปเรื่อยๆนะ ไอเทมที่ใช้ตีก็เป็นก้อนสีฟ้าเนี่ยแหละครับ ผมจำชื่อไม่ได้นะ ก็หาจากได้จากด่านผจญภัยนะ ถ้าเจอแล้วกวาดล้างได้นะครับ ไม่ต้องไปเล่นเองให้มันเสียเวลานะ อย่างเงี้ย กวาดล้างได้นะครับ อันนี้ก็หาได้จากกิจกรรมนะครับ ซื้อได้จากร้านค้านะ อันนี้เป็นอุปกรณ์อัปเกรดประดับนะครับ อัพ อัพดาวอะนะครับ ไม่ใช่อัปเกรดนะครับ ไอ้เมื่อกี้คือ enchant ใช่ไหม enchant คือการเพิ่มเลเวลเนาะ อัพดาวก็คือนะครับ อ่า ดาวของอาวุธเนาะ ปลุกพลังก็คือการตีบวกเนาะ นะครับผม มันก็ อันนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ พวกอันหัวข้ออัญมณีเครื่องประดับผมเคยรีวิวไปแล้ว วิธีการใช้งานวิธีหานะครับ ทำให้หมดแล้วนะ ไปดูใน playlist ของ Mega Monster กันได้นะครับ มีอยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ คลิปนะครับผมก็ถือว่าน่าจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์สำหรับผู้ที่แนะนำใหม่นะ ใครรู้แล้วหรืออะไรกันเนี่ยก็สามารถข้ามผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะ อันนี้ทำมาเพื่อหน้าใหม่นะครับผมให้มาลองนะครับ ตามๆกันมานะครับผม หลายคนที่ตามๆกันมาแซงผมไปหมดแล้วนะครับ เกมนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนี่อันนี้ต้อง อ่ายอมจำนนก่อนแล้วกันนะฮะ แต่ว่าช่วงหลังก็จะพยายามนะครับ ทำคลิปบ่อยๆสำหรับเกมนี้นะ ก็เริ่มมีคนอ่าดูมากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้บ่อยขึ้นนั่นเอง โอเค มาถึงคิวของฟูดินกันบ้าง เริ่มกันที่ โอ้โห แบบกากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราอัพกันนิดนึงนะครับ ให้มันเก่งหน่อยนะ นี่ครับ เราสามารถอัพแบบว่ากระโดดข้ามขั้นได้เลยนะ กดไปเลยนะครับ ไปยี่สิบห้าเลยนะ สามสิบเลยนะครับ เกมนี้มันดีอย่างหนึ่งคือมันสามารถอัพแบบก้าวกระโดดได้นะครับ เร็วดีนะ โอเค กลับมาฮัตตามอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการ อ่า อัพดาวกันหน่อยนึงนะครับ ก็จะทำให้ คืออัพดาวเนี่ยนะครับ มันมีผลมากๆเลยนะครับ ก็พยายามทำให้ได้นะครับ สิบสอง ดาวแล้วกันนะ สิบสอง ดาวนะครับ เถื่อนๆกันไปนะ ทำได้ก็ทำไปเลยนะครับ มันจะเพิ่มพลังเป็นเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเยอะมากๆนะฮะ นี่ครับ ตอนนี้ผมทำเป็นสี่ดาว โอ้ ไม่ได้ ไม่พอนะครับ โอ้ ลิซาดอนได้แค่สามดาว นี่ก็สามดาวนะฮะ ยังเป็นแบบเด็กๆอยู่เลยนะครับ สามดาว สามสี่ ดาวนี่คือทำง่ายนะครับ พอดาว พอมันเข้าหกดาว เป็นดาวที่เจ็ดมันจะกลายเป็นสีม่วงนะฮะ มันจะเริ่มทำยากแล้วนะฮะ มันจะไม่มีไงนะครับ อย่างระดับ S เนี่ยยังพอหาได้นะ ถ้าเป็นเอา S บวกไปตีบวกนี่คือแบบ เติมบรรลัยบอกแค่นี้นะ เออ เนี่ยไม่มีแล้วผมก็ต้องไล่เปิดนี่ไงการดี้นะฮะ ตัวนี้เก่งนะครับ เปลี่ยนร่างเป็นวินดี้นี่ใช้ได้เลยนะ นะครับ ไล่อัพไปนะครับ เดลก้า เดวิลเฮลกานี่ครับ ซูแบทนะครับ เอเลคิดอะไรพวกนี้นะ เล่นได้หมด เอเลคิดก็จะมีท่าที่ทำให้ติดอัมพาตเยอะนะครับ อันไหนตีบวกได้ตีบวกไปเลยนะ ผมจะไม่เก็บไว้นะครับเนี่ย ไล่ตีบวกไปนะฮะ ตีดาวนะครับ ขออภัย อัพดาวไปนะฮะ ดาวเยอะก็เก่งกว่าคนอื่นเขาง่ายๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น enchant level พลังทุกอย่างนะ เพียงแค่คุณอัพให้ได้เยอะกว่าคนอื่น คุณเก่งกว่าคนอื่นแค่นี้เองนะ เกมนี้ไม่มีอะไรมากนะ แต่ว่าทรัพยากรมีพอหรือเปล่าแค่นั้นนะครับ ถ้าทรัพยากรมีพอนะครับ มันก็แน่นอนมันเก่งอยู่แล้วนะครับ สายฟรีสายเติมนะครับ มันต่างที่ทรัพยากรนี่แหละนะครับ สายเติมเขาจะมีโอกาสได้ทรัพยากรที่มากกว่าสายฟรีท่านเองนะ แต่ถามว่าสายฟรีอยู่ได้ไหมเกมนี้อยู่ได้นะ ไม่เกี่ยวกันนะครับ ความคาดหวังนะฮะของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ อย่างผมเล่นเกมโปเกมอนพวกนี้ผม เน้นเป็นแบบว่า อ่า วี พี ศูนย์สายฟรีแล้วกันนะครับ ก็เล่นเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นแล้วกัน บางคนมันท้อไง เล่นอัพไม่ขึ้นสักทีพี่มันตันอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมาแชร์นะครับ ประสบการณ์แล้วกัน ผมไม่เรียกเทคนิคหรอก เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเก่งเกมนี้นะ เรามาแชร์เทคนิคนะครับ ประสบการณ์เล็กน้อยๆเนาะ หลายคนนะครับที่เล่นกันมาก็แนะนำผมมาหลายๆอย่างเนาะ ก็ผมก็เอามาปรับใช้แหละนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเราไม่ได้ปิดกั้นเนาะ ช่องเราไม่ได้ปิดกั้น เราเป็นการแชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นั่นเองนะครับ คุณถนัดอะไรคุณมาแชร์กัน ผมเราถนัด ผมถนัดตรงนี้นะครับ ก็มาแชร์ให้กับทุกคนได้ดูกันอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เล่นกันไปพร้อมๆกันสนุกนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะเล่นปั้นไอดีแล้วกันนะครับ เซิร์ฟนี้จะเป็นเซิร์ฟทดลองในการเล่นก่อนนะ เออ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยเล่นมาแต่ว่าผมเล่นมานานมากแล้ว ตั้งแต่ Pocket Incoming มันนานเกิน โอเคครับ ตอนนี้ไล่มา ถึง rare ระดับ rare กันหมดแล้วนะ รู้สึกว่าจะเป็นระดับ rare เกือบทุกตัวแล้วนะฮะ ก็ของก็เริ่มไม่มีแล้ว แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับ อ่ะ มีลิซาดอนเนี่ยยังเป็นระดับ common uncommon โอ้โห ยังเป็นสีนี้อยู่เลย อ่ะ ค่อยๆอัพไปเนี่ย เป็น rare แล้วนะครับ นี่ครับ อัพแบบกระโดด นี่ครับ เออ มันจะเขียนว่าอัพอย่างรวดเร็วนะครับ เรากดได้เลยนะ พอกดรวดเร็วปุ๊บจะกระโดดไปเลยนะครับ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ไปเรื่อย ตามของที่เรามีอยู่นะ ของเราจบแค่ไหนมันก็จะได้แค่นั้นนั่นเองนะครับ มันจะกดก้าวกระโดดไปเลยนะครับ ไวดีนะ ยัดเข้าไปนะครับ โอ้โห อ้าว ห้าสิบหก แล้ว <laughs> อัพไปอัพมาเลเวลขึ้นนะครับ เออ นี่ครับ อ่า เป็นสีฟ้าหมดแล้วนะครับ ก็ไม่พอก็กวาดล้างซะนะครับ ได้ขวด อี เอ็กซ์ พี ได้น้ำยาด้วยนะ ได้น้ำมาดื่มนะฮะ อ่ะ โอเคครับ น่าจะโอเคนะ โอเคครับ ถัดไปนะฮะ เดี๋ยวนะครับ มีโปเกมอนตัวไหนซ้ำอีกอะระดับ A นะครับ เนี่ย ไอ้พวกซ้ำๆเนี่ย ผมแนะนำให้เอาไปย่อยสลายนะ อัพดาวแล้วกัน คือจะเอาอัพดาวก่อนก็ได้นะครับ อัพดาวนะครับ ไอ้โปเกมอนที่ย่อยสลายเนี่ย แล้วให้ได้หินโซเนี่ย ผมแนะนำให้เป็นโปเกมอนระดับ B แล้วกัน ระดับ A เนี่ยไม่อยากให้ไปย่อยเนาะ ระดับ B เนี่ย ห้าตัวจะได้ สองร้อย ชิ้นนะ แต่ระดับ A ไปย่อยมันจะได้มากกว่านะ น่าจะประมาณ สามร้อย กว่านะครับผม ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะ แต่ว่าระดับ A เนี่ย ผมไม่เอาไปย่อยหรอกนะครับ ระดับ A ผมเอาไปตีบวกดีกว่า ระดับ A เนี่ย บางตัวมันใช้งานได้นะ บางตัวเนี่ย ความเก่งเนี่ยเทียบเท่า S เลยนะ เออ โอ้โห นี่อัพได้หลาย อัพได้หลายรอบเลยตัวนี้ครับ วาลิกี้นะ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นคาริกี้ได้นะครับ อ่ะ มีตัวไหนอีกเยอะมากนะครับ คือสุ่มกาชามานี่ไม่เคยยุ่งเกี่ยวอะไรกับมันเลย ไม่เคยมาใหญ่ดีดูมาเลยนะฮะ เออ เดี๋ยวจะกลับมาทำ ไอ ดี นี้ให้มันดีหน่อยนะ จริงๆก็มีน้องๆแนะนำมาโอ้ยหลายเทคนิคเลยนะ ผมก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่แนะนำกันมานะ เออหลายคนแบบเอ้ยแนะนำดีนะใช้ได้เลยนะครับ เออถือว่าแลกเปลี่ยนกันใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาลองปรับใช้กันดูที่ ไอ ดี นี้แล้วกันนะ ก็อย่างที่บอกแหละถ้ามีโอกาสจะลองป้าย ไอ ดี ใหม่ แต่ว่าการที่เราจะป้าย ไอ ดี ใหม่เนี่ยเราต้องมีประสบการณ์พอสมควรนะ ถึงจะป้าย ไอ ดี ใหม่เล่นได้ เพื่อให้มันเก่งเท่า ไอ ดี เก่านั่นเอง หมดยังเนี่ย โอ้โห ยังยังเยอะอยู่นะ <laughs> น่าจะหมดแล้วมั้งนะฮะ มีอะไรอีกอะไม่ซ้ำแล้วเนี่ย ระดับ B ไม่ต้องไปบวกนะฮะ ระดับ B เดี๋ยวไปย่อยแทนแล้วกันนะ อ่ะ ประมาณนี้เหลือแต่ B แล้วครับ A จบแล้ว โอเคนะครับ กลับมาหน้าต่างแรกใหม่นะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไปที่ฮัตซัมอีกรอบนึง ก็มีพยายามอีกนะครับ แต้มพยายามนะครับ เหลือแค่พยายามอย่างเดียวมั้ง เออ หมดแล้วล่ะนะครับ ไม่รู้จะอัพอะไรละ เป็นสีม่วงสามตัวนะครับ เนี่ยศักยภาพก็ ก็อัพนี่ไง พยายามนี่ไงที่ผมบอกนะครับ พยายามก็ใช้นะครับ เหรียญสีเทากับสีทองได้นะครับ ก็อัปเกรดให้มันเก่งขึ้นอีกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องศักยภาพด้วยนะครับ ก็อัพได้อีกนะฮะ อัพไปเลยนะครับ มันจะเป็นการบวกเลเวลเนาะ มันคือการ enchant แหละนะครับ อัพเลเวลนะครับ นี่ครับ ก็ใช้แต้มตรงนี้แหละนะฮะ นี่นะครับ ก็วิธีหา อ่า แต้ม potential เนี่ยนะครับ หรือแต้มศักยภาพเนี่ย มันก็มีหลายสีเหมือนกันนะครับ สีฟ้าสีม่วงนะครับ สีทองอะไรเงี้ย สามารถหาได้ ผมทำเคยทำคลิปแนะนำไปแล้วนะ ก็ไปดูกันได้เลย สำหรับวิธีเล่นนะครับ ระบบ potential หรือระบบศักยภาพนะ ก็ไปติดตามดูกันได้ใน playlist ของ Mega Monster นะครับ อันนี้ก็โปรโมทนิดนึงนะ เออ ใครชอบเกมไหน ชอบดูโปเกมอนเกมไหนก็เข้าไปใน playlist ดูได้เลยนะ มีอยู่ สี่ห้า เกมนะครับ เกมโปเกมอนเนาะ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับ นี่ครับ มันหาได้จากตรงนี้นะที่ผมบอกนะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วนะฮะ อ๋อ มันเป็นดันนะครับผม แต่ว่ามันลงได้แค่วันละสองครั้งเท่านั้น อ่ะ โอเคนะครับ อ่ะ คิดว่านะครับ น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับ มันน่าจะทำอะไรต่อไม่ค่อยได้แล้ว เหลือแค่พยายามอย่างเดียวเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาอัพพยายามกันหน่อยนึง ตรงนี้ก็เต็มแล้วไม่เหลือแล้ว เอ้ย มีหน่อยนึงนี่หว่า เออ พอได้อยู่นะ ไอ อี วี นะครับ ไอ วี กับ อี วี เนี่ย สามารถอัพได้คู่ๆกันเลยนะ ผมเคยรีวิวไปหมดแล้วนะครับ ระบบ ไอ วี อี วี นะ เนี่ยนะครับ อัพไปนะครับ ก็อัพครั้งละหกหรือครั้งละหกสิบก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ มันก็จะไวเหมือนกันนะครับ เรามีตรงนี้มีอยู่พันกว่านะ อัพไปนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ stage หนึ่งก็คือลำดับที่หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำให้หกช่องเนี่ยนะครับหก status เนี่ยเต็มนะครับ เต็ม max เลยนะครับ มันจะกระโดดไปเป็นระดับสองนะครับ ซึ่งเราจะได้รับเอฟเฟกต์ของระดับสองเพิ่มนะครับ เป็นการเพิ่มพลังนะครับ อ่า นี่เคยรีวิวไปแล้วนะ ระดับที่สอง ระดับที่สาม สี่ ห้า นะครับ จนถึงสุดท้ายเนี่ยมันเพิ่มเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดไทยทำได้นะครับ ยิ่งระดับสูงยิ่งเก่งนะครับ แค่นี้เองนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องไปหาเหรียญตรงนี้มาแหละนะ วิธีหาเหรียญตรงนี้ผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะ เออ กดไปเลยนะครับ กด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 ทุกอย่างกดเข้าไปนะฮะ กดไปเลยนะครับทำเฉพาะตัวหลักเท่านั้นนะครับ มีไอเทมน้อยก็ทำเฉพาะตัวเดียวก็ได้นะครับทำให้มันเก่งไปก่อนตัวหนึ่งนะ เออ ตัวไหนที่คิดว่าเราแบกพาเราแบกทีมได้แหละนะครับก็ทำไปก่อนอย่างเงี้ยจะเต็มแล้วนะครับ อ่าเต็มแล้วนะครับสี่ช่องนะ อีกนิดนึงนะครับ หมดแล้วเหรียญโอ้โหจบกันนะครับได้แค่นี้นะครับยังจบที่ไม่จบ stage จบแค่ stage หนึ่งนะครับอ่ะโอเค แต่สีทองก็มีนะครับสีทองเนี่ยมันจะไม่มีลดนะมีแต่บวกเท่านั้น อีกหน่อยเดียวครับ ใช้สีทองมันก็จะเพิ่มรัวๆเลยนะฮะแต่ว่ามันหายากเรียบร้อย max หมดแล้วนะครับ เราก็กดเลื่อนขั้นนะมันจะก้ามไป stage สองนี่ครับพลังก็ขึ้นมาอีกนะ power ขึ้นมานะอ่ะแล้วก็ทำอย่างเงี้ยวนซ้ำไปเรื่อยๆนะ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็ขออภัยด้วยนะครับคลิปยาวหน่อยนะเพราะว่ามันอัพเยอะนั่นเองนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราวนกลับออกไปแป๊บหนึ่งนะ ก็ก่อนจากกันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ที่ Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ